เข็มไม่กวาดนะครับ เข็มไม่ขึ้นแล้วก็ขึ้นทิป AB พร้อมกันนะครับ เข็มกระดุกนิดนึงลงนิดนึงขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็มีทิป AB ปิดเปิดใหม่อีกครั้งนะครับ นี่ลงนิดนึงขึ้นนิดนึง นี่ก็ 0.3 นะครับ และก็ 5 โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็น 0.5 ครับ นี่ครับดูครับตัวเลขไม่ขาดนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ความร้อนครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่ง100ประมาณนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่พงษ์นะครับ คุณพี่พงษ์นำมาจากอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยการเข็มไม่กวาดนะครับ เข็มไม่ขึ้นแล้วก็ขึ้นทิป AB พร้อมกันนะครับ แต่อาการประมาณไหนเดี๋ยวเราตอนเราเสียบไฟลิงเรามารับชมพร้อมๆกันครับ คุณพี่พงษ์และท่านผู้ชมไปรับชมกัน ผมได้ต่อขาไวริ่งเข้ากับ supply แล้วนะครับ ดูกันเปิดสวิตช์เลย ปุ๊บนี่ เข็มกระดุกนิดนึงลงนิดนึงขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็มีทิป AB ปิดเปิดใหม่อีกครั้งนะครับ นี่ลงนิดนึงขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็มีทิป AB เห็นไหมครับ เป็นทิป AB พร้อมกันแล้วก็เข็มไม่กวาด ดูเห็นไหมครับ ทิป A แล้วก็ B ขึ้นพร้อมกันโอ้ยดับพอดี สาย supply ช่วงนี้หลวม นะครับโอเคนะครับทิป AB แล้วก็เข็มไม่กวาด รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เข็มกวาดนะครับ บางท่านอยากเปลี่ยนสีหลอดไฟนะครับ ผมแนะนำของรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนสีที่เป็นสว่างนะครับ เราอาจจะไล่สีเข็มนะครับ ไปแดงนี้ครับ จากขาวเหลืองส้มแดงนี่ครับ แดงนะครับ ใช้จุด mark สีแดงก็คือสีแดง จะสวยมากครับ หรือจะเปลี่ยนสีของเข็มก็ได้ครับ แนะนำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะเมนบอร์ดมาวัดไฟกันครับ ผมไปทำกัน ดูกันครับ คุณพี่พงศ์ผมได้ต่อขา wiring เข้าไปแล้วนะครับ สั่งจ่ายไฟเปิดสวิตช์เลย โอ้ยสายไฟหลวมไปแล้ว โอเค ดูกันนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ โอเค แล้วเราจะวัดไฟกัน ว่าไฟมันตกไปกี่โวลต์หรือยังไงนะครับ ใช้ ground ร่วมแล้วกัน นะครับ วัดไฟ จาก supply เลยนะครับ 11.98 ครับ วัดไฟ gauge เลยนะครับ 0.6 ครับ 0 โวลต์ 0 โวลต์ครับ 0.8 ไม่มีเลยนะครับ part นี้ไม่มี 3.7 ก็ 5 ครับ 2 part 0.7 ครับ โอ้อันนี้ 7 โวลต์เลยครับเข็มนี้ 7 โวลต์เลย มาจากไหนครับ 7 โวลต์น่ากลัวจัง 0.6 ครับ 0.7 0.8 ครับ 0 โวลต์ 0.8 ครับ 1.4 ไม่มีนะครับไฟนี้ตกเต็มๆ 0.9 ครับ 1.2 กับพริบนิดๆนะครับไฟ0.8 ครับ 0.8 โอเคไฟ 5 โวลต์หายนะครับมีเกรดนี้ครับเกินมาเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปไล่ระบบไฟต่อกัน ให้เสร็จนะครับว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ไปทำกันครับผม คุณพี่พงศ์ผมประกอบ ผมไล่จัดเรียงระบบไฟนะครับไม่ได้ประกอบโอเควัดไฟกันนะครับเปิดสวิตช์เลย โอเคมาวัดไฟเกตกันว่าไฟเกตมาครบหรือยังนะครับมากี่โวลต์ โอเคเสียบ supply adjust meter นะครับ 11.72 ครับวัดเกตเลยเกตนี้เลย 3.7 ครับ 0.4 ครับ 3.7 ครับแล้วก็ 0.4 นี่ 3.7 นะครับไฟชุดนี้มันถูกต้องนะ 0.3 นะครับ นี่ก็ 0.3 นะครับและก็ 5 โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็น 0.5 ครับ อันนี้ 0.5 ครับ 5 โวลต์ครับ 0.3 ครับ และก็ 0.3 โอเคนะครับ 0.3 ครับ 0.3 และก็ 5 โวลต์ครับ อันนี้ก็ 0.5 ครับโอเคนะครับมี 5 โวลต์มาอันนี้ 3.7 นะครับไฟเลี้ยงถ้ามีไฟ 3.7 ก็คือจะมี IC ชุดหนึ่งที่จ่าย 3.7 ออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปประกอบทั้งหมดนะครับแล้วก็มาเทสกันว่าเข็มยังใช้งานปกติไหมนะครับเมื่อเราจัดเรียงระบบไฟใหม่แล้ว แล้วก็จะมี ทริป AB นะครับจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมนะครับของคุณพี่พงศ์ไปทำกัน ผมได้จัดเรียงระบบไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันผมใช้ supply ตัวนี้เลยนะครับ เปิดสวิตช์เลย ครั้งแรกของผมเข็มไม้กวาดเป็นเรื่องปกตินะครับก็จะมีเลขสะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ 139,404 กิโลเมตรทริป A ค้างอยู่อันเดียวนะครับแล้วก็ มีทริป B นะครับ ปรับแสงดูกันนะครับปรับแสงได้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ดูกันว่า ผมตั้งเข็มตรงไหมนะครับก็จะมี ลืมนะครับกดหลายวันไม่เจอไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้ว นี่ครับดูครับตัวเลขไม่ขาดนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ความร้อนครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่ง100ประมาณนะครับ105โดยประมาณนะครับ โอเคแล้วก็จะมี 3,000 รอบนะครับ โอเคนะครับใช้งานได้แล้ว ก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับปกติทุกอย่างนะครับ ปิดเปิดใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับเข็มก็ต้องกวาดโอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับผมของคุณพี่พงศ์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงศ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่ช่างพงศ์นะครับที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาเราดูแลกันคุณพี่นำมาจากอำเภอดอนสักนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับและเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ผมวิ่งอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถ add ไลน์ดีหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาตอบเท่าที่รู้นะครับ ที่ไม่รู้นี่จะไปหาความรู้มาเพิ่มเติมให้ครับผมและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ